สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะบังมัดจัดให้แล้วนะกับใน EP 2นะฮะ5นาทีได้รถดีไปใช้นะฮะกับช่องทางดีๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นอะไรนั้นวันนี้บังมัดนำเสนอให้แต่ละคันไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะวันนี้นะฮะใครที่เป็นสายรถกระบะนะฮะผมบอกได้เลยว่าป้ายแดงนี่800,000กว่าบาทนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะคุ้มค่าแต่วันนี้มาเป็นมือสองต้องบอกก่อนว่าราคานะฮะอาจจะร่วงนะฮะผมบอกได้เลยนะแล้ววันนี้เป็นรถมือสองคุณภาพเกรด A ใช้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มแน่นอนนะฮะมาเป็นมือสองนะฮะราคาเล้าๆนะฮะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นมาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะฮะวันนี้นะฮะรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะกระบะนะฮะใครที่เป็น FC เจ้านาวาร่านะฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้มาเป็นปี 2020 คันนี้เลยนะฮะมันคือนาวาร่า 2.5 King Cab E Black Edition นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะปี 2020 รถมือเดียวประวัติดีนะฮะใครที่เป็น FC เจ้านาวาร่านะฮะต้องบอกก่อนว่าถ้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาคืออันดับหนึ่งนะฮะแต่วันนี้มาอยู่เมืองไทยนะฮะก็รถก็ยังใช้ดีนะฮะเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาทนทานต่อฤดูกาลนะฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้มาเป็นมือสองราคาจับต้องได้สบายๆจากรถใหม่ 800,000 กว่าบาทแต่วันนี้เข้ามาแล้วนะราคาเล้าๆเลยวันนี้เอาไปเพียงแค่ 399,000 เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนกับเจ้านาวาร่า King Cab ตัว Black Edition เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวรถกันก่อนนะฮะต้องบอกก่อนว่าเจ้านาวาร่าคันนี้นะฮะขนาด body เดิมๆนะฮะความกว้างความยาวนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ1.8 เมตรนะจ๊ะพี่จ๋าความสูงจะอยู่ที่ประมาณ1.7 เมตรถ้าเป็นตัว10ประตูเนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณ1.8 เมตรนะจ๊ะพี่จ๋าแต่วันนี้มาเป็น King Cab ความกว้างความยาวก็อยู่ประมาณ1.7 เมตรเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ส่วนด้านหน้านะฮะไฟหน้าเดิมๆจากศูนย์นิสสันแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วหรอยังไม่พอเท่านั้นนะฮะมาพร้อมกับไฟ daytime นะฮะ ที่สำคัญนะฮะให้ไฟตัดหมอกมาด้วยจ้ะพี่จ๋ากระจังหน้าเป็นตัวใหม่แล้วนะต้องเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เป็นของเดิมจากศูนย์นิสสันนะฮะส่วนในเรื่องของฝากระโปรงนะฮะการออกแบบดีไซน์มานะฮะในเรื่องของโฉมใหม่ก็ถือว่าสวยงามนะฮะทันสมัยนิดนึงนะฮะก็คือตรงกลางนี้ฮะ ก็จะมีรอยความเตี้ยความสูงนะฮะก็ในเรื่องของการออกแบบมาก็คือสามารถกดลมได้นะประโยชน์ของมันตรงนี้นะที่เขาออกแบบมาส่วนของด้านข้างนะฮะมาพร้อมกับซุ้มล้อจากศูนย์โรงงานนิสสันแบบนี้เลยเขาจัดให้ออกมาแบบนี้เลยนะฮะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอะไรแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่แม็กเดิม standard แบบนี้ขอบ18นะฮะยางใหม่อีก4เส้น265 50 R18 หล่อๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะฮะได้ความเดิมนะฮะต้องบอกก่อนนะใครที่กำลังมองหาเจ้า NISSAN NAVARA เป็นรถกระบะที่ใช้งานและคุ้มค่า กับราคาค่าตัวหรือว่าค่างวดนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครเอาไปใช้งาน ส่วนกระจกนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะฮะจากศูนย์นิสสันแบบนี้เลยนะฮะด้านข้างนะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะฮะมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะฮะตัวนี้เป็นตัว King Cab นะฮะเป็น cab เปิดได้แบบนี้เลยนะฮะรถสวยๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้แล้วนะฮะและได้ตัว top option แบบนี้ตัว cab นะฮะผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะฮะส่วนน็อตประตูบอดี้ไม่มีแกะไม่มีถอดการันตีให้เลยนะวันนี้บังมัดจัดให้แต่ละคันนะฮะไม่ว่าช่องทางไหนรายงานตามตรงหมดนะฮะ roll bar นะฮะวันนี้ทางร้านจัดให้ใหม่แบบนี้เลยนะฮะเบิกให้ใหม่นะสายออฟโรดไม่ควรพลาดเขารู้กันอยู่แล้วนะฮะว่ามันใช้ดีแค่ไหนนะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนด้านท้ายนะฮะต้องบอกก่อนว่าได้เดิมๆแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวรุ่น E นะฮะ 2.5E นะฮะ 2.5E ท้ายเดิมๆนะฮะบันไดเดิมๆจากศูนย์นิสสันแบบนี้นะฮะสภาพมาจากป้ายแดงยังไงมาอย่างนั้นเลยนะฮะอันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังอีกต่างหากนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนใหญ่เลยนาวาร่าเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกล้องแต่เป็นตัวใหม่ๆออกมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขายิ่งทันสมัยยิ่งขึ้นนะฮะกับประเทศไทยนะฮะวันนี้ใครที่เป็นสาวก FC นาวาร่าไม่ควรพลาดกับปี 2020 คันนี้ราคา 399,000 อย่าดู liner กันนิดนึงนะฮะผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะ liner เดิมๆแบบนี้นะฮะไม่มีรอยถลอกนะฮะไม่มีรอยบรรทุกหนักผมบอกได้เลยว่ารับประกันเลยนะท้ายเดิมๆหน้าเดิมๆนะวันนี้จัดให้แต่ละคลิปไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะฮะว่ามันจะเนี้ยแค่ไหนกับรถสภาพมือสองคุณภาพเกรด A แบบนี้ สุดยอดมากนะฮะวันนี้ของนาวาร่านะฮะออกแบบภายในนะก็ถือว่าทันสมัยผมคิดว่าเป็นตัว X-Trail ไปเลยนะฮะทุกวันนี้นะฮะในเรื่องของตัวของรถกระบะของ NISSAN NAVARA นะเปิดภายในมาเนี่ยผมคิดถึง X-Trail เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตรงจอกลางนะจ๊ะพี่จ๋านะฮะทุกอย่างนะฮะเหมือน X-Trail เลยนะฮะ และคันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าคอนโซลหน้าอย่างเนี้ยแอร์แบ็กไม่เคยผ่านการใช้งานนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะฮะอันนี้ก็คือที่ผมเห็นก็คือส่วนมากจะเจอใน X-Trail นะฮะน่าจะยกของ X-Trail มาใส่ให้เลยนะต้องบอกก่อนนะฮะพวงมาลัย multifunction โทรเข้าโทรออกสามารถทำได้หมดเลยนะฮะส่วนของฝาถังน้ำมันนะฮะ ก็ใช้กดเอานะฮะเป็นก็คือว่าหรูหราขึ้นกว่าเดิมนะในส่วนของกระบะเบาะนะฮะก็จะเป็นเบาะ two-tone แบบนี้นะดำตัดด้วยสีด้ายทองแบบนี้นะฮะ เบาะก็ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าเบาะหนังตัดด้วยผ้าแบบนี้เลยนะฮะเบาะยับไม่มียับไม่มีย่นไม่มีโยกนะถือว่าใช้งานน้อยมากคันนี้นะ ถือว่าเป็นรถใช้แล้วคุณภาพเกรด A อีกหนึ่งคันส่วนเบาะแคบด้านหลังนะฮะก็มาจากศูนย์นิสสันแบบนั้นเลยนะฮะกระจกนะฮะเป็นควบคุมด้วยกระจกไฟฟ้านะฮะสวิตช์ควบคุมนะฮะสามารถพับกระจกไฟฟ้าได้สบายๆก็ถือว่าหรูหราขึ้นมาอีกในเรื่องของรถกระบะนะ วันนี้ใครชื่นชอบไวนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะแล้ววันนี้นะใครจะซื้อสดเล่มพร้อมโอนได้เลยเพราะว่ารถใหม่ 800,000 กว่าบาทนะฮะและวันนี้มาเป็นมือสองผมบอกเลยว่าราคาโดนใจมากใหม่นะฮะคันนี้อยู่ที่ 21,000 กิโลเท่านั้นนะฮะรายงานตามตรงนะฮะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงน้ำดันไหมเครื่องเกียร์มีปัญหาไหมเดี๋ยวเราไป test drive กันนะฮะบังมัดจัดให้แต่ละคลิปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะในเรื่องของกล้องถอยหลังนะฮะอันนี้เราก็ใช้งานจริงกันไปเลยนะฮะก็ชัดเจนนะฮะอย่างที่ผมบอกก็คือน่าจะยกของตัว X-Trail มาใส่นะฮะจอเล็กแบบนี้เพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระบะนาวาร่านะฮะส่วนใหญ่จะไม่มีจอมาให้นะที่ผมเคยสัมผัสมานะฮะ อันนี้รีวิวของบังมัดเองนะฮะ อันไหนติชมกันได้นะฮะถ้าผิดเบียนตรงไหนก็ขอประทานโทษด้วยนะจ๊ะ ตัวปุ่ม push start นะฮะก็หรูหราขึ้นมากว่าเดิมแต่ก่อนอาจจะเป็นกุญแจขันนะจ๊ะแต่ตัวนี้ใส่ให้มาเป็นตัว push start นะฮะอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะฮะ เกียร์เกอร์ก็ออกแบบมาก็ยังถือว่าเป็นรูปลักษณ์เก่าอยู่นะฮะแต่ก็สวยกว่าเดิมหน่อยนะฮะเป็นถุงหนังแบบนี้เลย คันนี้นะฮะ rack ไม่มีดังนะฮะ rack ไม่มีดังนะฮะไม่มีดังเลยสักแอกหนึ่งนะไม่ได้ยินเสียงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองช่วงล่างกันนะฮะ วันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ชมคลิปนี้แล้วคุณจะได้รถดีไปใช้ไปกัน นะฮะนี่นะฮะเวลาเกียร์ทั้งหมดมี6 speed นะจ๊ะพี่จ๋าต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะอัตราการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 3,500 รอบนะฮะในการเปลี่ยนเกียร์นะฮะตรงนี้มี6เกียร์ก็ถือว่าขับขี่มันกว่าเดิมนะฮะก็ถามว่าประหยัดไหม 3,500 รอบนะฮะก็ประหยัดนะฮะต้องบอกก่อนว่า 3,500 รอบนะฮะบางคันบางค่ายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน่าจะมี 4,500 นะฮะอัตราการเปลี่ยนเกียร์เรื่องการเปลี่ยนเกียร์ในที่มันรอบช้าเนี่ยมันอาจจะกินน้ำมันนิดนึงแต่ของนาวาร่าเนี่ยอย่างที่ผมสัมผัสดูเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ 3,500 รอบนะ หรือว่าไม่ถึงก็แล้วแต่นะฮะอันนี้คือรีวิวของมันเองนะฮะในเรื่องของช่วงล่างนะฮะคันนี้เป็นรถมือสองนะถือว่ายังโอเคแล้วก็ยังดีมากยังนิ่มนะฮะไม่มีแบบว่ากึกกัก ลูกมงลูกหมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ถือว่ายังโอเคอยู่เลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าเนี้ยบ นะฮะเป็นรถใช้แล้วที่คุณภาพเกรด A นะฮะน่าใช้จริงๆนะฮะใครทดลองอยากจะ test drive มาได้เลยนะเดี๋ยวบังมัดจัดให้เลยนะลองทางกันยาวๆนะฮะนาวาร่ามี6เกียร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองกันให้ครบ6เกียร์กันไปเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาอยู่เจ้านาวาร่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะรถใหม่ 800,000 กว่าบาทแต่วันนี้เอาไปเพียงแค่ 399,000 เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่ง โอ้โหนะฮะแอร์อะไรเย็นใช้งานได้ปกตินะจ๊ะพี่จ๋าไม่ผิดหวังแน่นอนกับเจ้านาวาร่าคันนี้นะใครที่กำลังมองหาอยู่ไวได้ไวจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคันนี้นะ วันนี้ทางร้านแตงโมคาร์นะฮะ จอดอยู่ที่สาขา2นะจ๊ะใครที่ชื่นชอบนะฮะหรือว่าดูคลิปนี้มานะฮะ เอามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ราคาพิเศษให้นะฮะใครที่ติดตามแตงโมคาร์นะดูช่องทางไหนมาแคปมาได้เลยนะฮะ แต่วันนี้เจ้านาวาร่าย้ำกันอีกทีนะนาวาร่านะฮะตัว King Cab 2.5 นะฮะคันนี้ 2.5 Black Edition นะฮะ Black Edition ปี 2020 นะตัวสูงนะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวสูงนะฮะสภาพเนี้ยบ 399,000 ไม่ผิดหวังนะฮะวันนี้บังออกมาลองรถให้กับลูกค้านะมันสามารถพูดได้เต็มปากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันด้วยนะฮะว่ามันจะเนี้ยบแค่ไหนนะฮะน้ำมีดันไหมคันลงคันหน้ามีแกะไหมนะฮะวันนี้บังมัดรายงานตามตรงนะฮะ รายงานในช่องทางนี้ผมบอกเลยว่ามันได้ชัดๆนะฮะได้ชัดๆเลยชัดเจนเลยนะเอานะฮะคันนี้นะฮะที่ผมไปลองขับมาเมื่อกี้นี้นะก็คือรถที่ใช้แล้วคุณภาพเกรด A นะฮะในเรื่องของช่วงล่างนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ลูกค้าออกไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะฮะลูกมงลูกหมากนะฮะไม่มีเสียงเลยนะฮะใช้งานได้ปกตินะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น rack พวงมาลัยหรืออะไรแล้วแต่นะฮะเงียบนะฮะแอร์อะไรเย็นนะฮะใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเรามาต่อกันห้องเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้นะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะจ๊ะคานนะฮะ LR ซ้ายขวานะฮะน็อต body ชุดสีต่างๆนะถือว่าสภาพเกรด A นะยังเดิมๆอยู่นะจ๊ะพี่จ๋ารับประกันตัวถัง body ให้กับลูกค้าไปเลยนะฮะเครื่องยนต์เกียร์นะฮะวันนี้ทางร้านมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้เลยนะฮะ1 ปีหรือ 10,000 โลนะฮะ ต้องบอกก่อนนะฮะเจ้านาวาร่าคันนี้นะเป็นเกียร์6 speed นะจ๊ะพี่จ๋า 2.5 เทอร์โบนะคันนี้เป็น 2.5 เทอร์โบตัวสูงนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้นะลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะถ้าคลิปนี้นะฮะมีเนื้อหาดีๆสำหรับท่านก็โปรดกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังลองมา test ได้นะแตงโมคาร์สาขา2บางบัวทองนะจ๊ะพี่จ๋าใครอยากมานะฮะวันนี้นะบังมัดขอฝากไว้หน่อยแล้วกัน 093-306-3666 นะจ๊ะพี่จ๋าสรุปคันนี้ทีนึงนะ NISSAN NAVARA 2.5 Black Edition นะฮะปี 2020 นะฮะวันนี้เอาไปเพียงแค่ราคา 399,000 บังมัดจัดให้